ปัญหาโรคระบาดที่เกิดขึ้นในปัจจุบันไม่ว่าจะเป็นโรคระบาดในคน โรคระบาดในสัตว์ รวมถึงโรคติดต่อจากสัตว์สู่คน หนึ่งบุคลากรวิชาชีพทางการแพทย์ที่มีบทบาทสำคัญในการควบคุมโรคระบาด คือสัตวแพทย์ครับ ผู้ช่วยเหลือชีวิตเหล่าสรรพสัตว์ รวมถึงป้องกันโรคจากสัตว์เพื่อไม่ให้ติดต่อมาสู่คนครับ สวัสดีครับ พบกันในรายการ PCCMS MED Moment รายการที่จะเป็นพลังขับเคลื่อนเป็นเพื่อนร่วมทางสุขภาพสำหรับทุกคน ผมจะพาทุกคนไปดูไปรู้ไปสัมผัสกับเรื่องราวดีๆ ในรั้วการแพทย์ของวิทยาลัยวิทยาศาสตร์การแพทย์เจ้าฟ้าจุฬาภรณ์ราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์ครับ วันนี้ผมจะพาทุกคนมาทำความรู้จักกับคณะสัตวแพทยศาสตร์ และสัตววิทยาประยุกต์นะครับ หลายๆคนเองน่าจะสงสัยว่าการเรียนการสอนของคณะนี้เนี่ยเป็นยังไงทำไมผมต้องมาไกลถึงปากช่องเลยนะครับ รับรองว่าคุณดู EP นี้จบจะได้คำตอบแน่นอนครับ ท่านแรกที่ผมพามาพูดคุยด้วยมาขอข้อมูลด้วยเนี่ยก็คือท่านคณบดีของคณะสัตวแพทยศาสตร์และสัตววิทยาประยุกต์นะครับ ท่านรองศาสตราจารย์นายสัตวแพทย์ปานเทพรัตนากรครับ สวัสดีครับอาจารย์ปานเทพครับ
อ้าวสวัสดีครับสวัสดีครับครับโอ้โหเป็นยังไง
โอ้ อาจารย์ครับนี่ สร้อยคอเหรอครับเนี่ย
มาถึงนี่ โอ้ยิ่งกว่าสร้อยคออีกไหม
โอ้โหมันเคลื่อนไหวได้ด้วยครับอาจารย์
อ้าวนี่ไงมีชีวิตมีชีวิต
โอ้
นี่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 
อาจารย์จะไม่ผมปลอดภัยใช่ไหมฮะ
ปลอดภัยครับปลอดภัย
อยากจะให้อาจารย์เล่าถึงที่มาที่ไปเลยแล้วกันนะครับว่าคณะนี้เนี่ยเรื่องของหลักสูตรการเรียนการสอนเนี่ยเป็นยังไงครับ
ครับ ในการที่เราจะดูแลสุขภาพคนทั้งหลายแหล่เนี่ยนะครับเรารู้ว่าปัจจุบันเนี่ยเราเจอโควิดเราเจอโรคอีโบลาอะไรสารพัดเนี่ย
ครับ
มันมีส่วนหนึ่งนะมาจากสัตว์ เพราะฉะนั้นคนเราจะมีสุขภาพที่ดีได้ ก็ต้องมาจากสุขภาพสัตว์ที่ดีเพราะโรคสัตว์สู่คนจะมีมากขึ้นเรื่อยๆนะครับ
ครับ
ดังนั้นเนี่ยเพื่อให้สอดคล้องและแก้ปัญหาของคนได้อย่างสมบูรณ์เนี่ย คณะสัตวแพทยศาสตร์และสัตววิทยาประยุกต์ถึงถูก ตั้งขึ้นมา
อย่างวันนี้เนี่ยอาจารย์นัดผมมาซึ่งเราก็อยู่กันที่บริเวณเป็นฟาร์มของชาวบ้านเลย
ครับ
ก็เห็นว่าจริงๆแล้วเนี่ยทางคณะเองก็มีการเชื่อมโยงกับชาวบ้านผู้คนที่อยู่ในพื้นที่
ครับ ต้องครับ
เห็นความสำคัญขนาดไหนครับของการที่เราจะต้องเข้าไปพูดคุยกับผู้คนเหล่านี้ครับ
ชุมชนเนี่ยเป็นพื้นฐานทีเดียว ของประเทศใช่ไหมทรัพยากรมนุษย์ก็สำคัญถ้าสุขภาพเขาไม่ดี
ครับ
ไม่ว่าจะกายหรือใจ เราจะไปแก้ปัญหาได้ยังไงแม้ไม่ใช่โรคโดยตรงก็ตามนะครับหรือโรคภัยไข้เจ็บที่มาจาก
อา
สัตว์เหล่านี้ก็ตาม
ครับ
ก็สามารถไปถึงคนได้
อืม
เพราะฉะนั้นถ้าสัตวแพทย์เข้าไปช่วยดูตรงนี้ได้คนก็ปลอดภัย
ครับ
สิ่งแวดล้อมก็ปลอดภัย happy ด้วยกันทุกฝ่าย
อยากให้อาจารย์ฝากถึงน้องๆที่สนใจอยากจะเข้ามาเรียนหน่อยนะครับ
ครับ ก็น้องๆทั้งหลายจะเรียกน้องก็ไม่ได้เนาะ
<laughs>
เอาลูกๆทั้งหลายที่อยากจะได้ของแปลกนะครับหรือว่าอยากจะมีความคิดแปลกๆดูสัตวแพทย์แปลกๆในอนาคตเนี่ย
ครับ อืม
มันควรจะเป็นยังไง
ครับ
ก็ควรที่จะมา เรียนในคณะ
<chuckles>
สัตวแพทยศาสตร์และสัตววิทยาประยุกต์ราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์ครับ
ครับผมก็จะเจอเจ้าน่านฟ้าด้วย
น่านฟ้าจะอยู่ที่นี่รอรับ
<laughs> ครับผม
<laughs>
นี่เขาโอเคไหมครับเขาดูเริ่มร้อนไหมครับอาจารย์ครับ
โอ้ยสบายเนี่ยอยากจะไปหาแล้วเนี่ย
อ๋อเหรอครับ อาได้ครับ
อยากไปเที่ยวอ้าวไปน่านฟ้าไป
โอ้โฮ แหม่ได้จริงๆใช่ไหมครับอาจารย์ครับ
ไปเลยเนี่ยเห็นไหม
เดี๋ยวผมขอตัวอาจารย์ไปเปลี่ยนชุดก่อนนะฮะแล้วก็เดี๋ยวจะให้น้องๆเนี่ยเขาพาผมไปดูการทำงานของทีมสัตวแพทย์หน่อยครับ
ครับผม ยินดีเลยจะเร้าใจมาก
ครับผม
ครับเชิญครับเชิญ
ขอบคุณมากเลยนะครับอาจารย์ครับ
ครับยินดีครับสวัสดีครับ
อยู่นี่เองสวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ
อาแนะนำตัวหน่อยครับชื่อน้องอะไรครับ
ครับ ผมชื่อไผ่นะครับ เป็นนายสัตวแพทย์ครับผม
ตอนนี้พี่ชุดพร้อมแล้วเราเข้าไปเลยไหมฮะ
ก่อนที่เราจะเข้าไปครับ เราต้องฉีดพ่นน้ำยาฆ่าเชื้อที่รองเท้าบูทกันก่อนครับ
อ๋อ
ภายในฟาร์มอะครับ เราถือว่าเป็นเขตปลอดโรคครับผม
อืม
เราต้องรักษาความสะอาดเพื่อสุขภาพของสัตว์ภายในฟาร์มที่ดีครับผม วันนี้จะพามาตรวจสุขภาพเบื้องต้นของวัวครับผม
อา ต้องมีตรวจอะไรยังไงบ้างครับโดยเบสิก
ครับผมเราก็ โดย basic แล้วเราก็ตรวจสุขภาพทั่วไปครับ ฟังเสียงปอดเสียงหัวใจ แล้วก็ฟังเสียงการทำงานของระบบทางเดินอาหารครับผม
อาครับผม
อีกอย่างหนึ่งที่จะมาตรวจครับก็คือตรวจระบบสืบพันธุ์ครับผม
อ๋อ
ก็จะส่งผลต่อการวางแผนของจำนวนวัวภายในฟาร์มของเกษตรกร แล้วก็การจัดการในอนาคตครับผม
อา อืมมีน้องหมออีกคนหนึ่งมาเดี๋ยวให้น้องไผ่แนะนำหน่อยนะครับ
ครับ อันนี้ก็น้องหมออูนะครับพร้อมแล้ว
อา
แล้วก็เครื่องตรวจระบบสืบพันธุ์ของเราก็พร้อมแล้วครับ เป็นเครื่อง Portable Ultrasound ครับผม
อืม ทำไปด้วยเลยก็ได้นะครับ
ครับผม
ผลออกมาเป็นไงบ้างครับ
ท้องครับผม
ท้อง
ครับผมก็อายุท้องประมาณ 5 เดือน
สิ่งที่พี่อยากจะถามต่อก็คือคนที่เรียนในคณะนี้เนี่ยจะได้มาลงพื้นที่ทำอะไรแบบนี้เลยไหมครับ
พอผ่านวิชา Pre-clinic แล้ว
อืม
ก็จะมาได้ลงภาคปฏิบัติหรือวิชาทางคลินิก
อืม
ก็จะได้มาใช้ Facility พวกนี้แหละครับ แล้วก็มีการใช้พวกอุปกรณ์ต่างๆ
แล้วนอกจากวัวแล้วเนี่ยมีสัตว์ชนิดอื่นอีกไหมครับที่เราจะมีโอกาสได้มาศึกษาหรือว่ามาเรียนรู้อะครับ
ครับ การเรียนการสอนก็จะมีทั้งสัตว์เล็กนะครับ
ครับ
แล้วก็พวก Exotic
อืม
ครับผม สัตว์ป่า Wildlife ครับผมสัตว์เคี้ยวเอื้อง
อ๋อ
แล้วก็ปศุสัตว์หมูไก่ ต่างๆ
เดี๋ยวจะมีช่วงเวลาของการรีดนมใช่ไหมครับ เดี๋ยวให้หมออูและหมอไผ่เล่าให้ฟังหน่อยนะครับว่าปกติแล้วขั้นตอนในการจะรีดนมวัวเนี่ยเป็นยังไงบ้างครับ
ก็ต้องมีการทำความสะอาดนะครับ ก็คือเราจะทำความสะอาดบริเวณด้านหลังของวัว
ครับ อืม
ทำความสะอาดเต้านมของเขาให้สะอาดที่สุดเนาะเพื่อเป็นการรักษาความสะอาดในนมที่เราจะได้จากเขาครับ
ครับ
ก่อนรีดทุกครั้งเนี่ยเราก็ควรจะมีการเช็คเขาเรียกว่าภาวะเต้านมอักเสบแบบแฝงก็คือเป็นเต้านมอักเสบที่ไม่แสดงอาการออกมาซึ่งตัวที่เราจะใช้ในการตรวจเนี่ยก็คือน้ำยาตัวนี้น้ำยาตัวนี้ชื่อน้ำยา
อา อืม
CMT ครับ
ครับแล้วถ้าเกิดว่าอักเสบก็คือไม่ได้ตัวนี้ก็คือต้องไปพักหรือรักษาให้หายก่อน
ใช่ ก็คือพิจารณาว่าจะไม่รีดหรือว่าพิจารณาที่จะ รักษาก็แล้วแต่ดุลพินิจของสัตวแพทย์อีกที
อืม อาตอนนี้ก็เข้าสู่ขั้นตอนของการรีดนมวัวแล้วนะครับซึ่งเราจะเห็นว่าเขามีการใช้เครื่องรีดนะครับทุกวันนี้ยังคงมีการรีดแบบใช้มืออยู่บ้างไหมครับ
มีสำหรับเกษตรกรฟาร์มเล็กๆที่เลี้ยงวัวประมาณ3-4ตัวอย่างเงี้ยครับ
อ๋อ โอเคครับวันนี้ก็ถือว่าได้เห็นขั้นตอนการรีดนมวัวครบเลยขอบคุณคุณหมอไผ่และคุณหมออูมากๆนะครับที่วันนี้พามาทัวร์ฟาร์มครับขอบคุณมากๆครับ หลังจากที่ไปรีดนมวัวมาแล้วนะครับตอนนี้ก็มาถึงอีกจุดหนึ่งนะครับด้านหลังผมนี่คือรถผ่าตัดทำหมันเคลื่อนที่ครับแหมรู้สึกว่าอยากขอยืนท่านี้ไม่ค่อยมั่นใจรู้สึกจะไม่ปลอดภัยไงก็ไม่รู้นะครับแต่ว่าตอนนี้ครับผมอยู่กับคุณหมอสองท่านนะครับเป็นอาจารย์ทีมและอาจารย์แก้วนะครับสวัสดีครับผม
สวัสดีครับ
สวัสดีค่
ครับ
ผม
ะ
อยากถามก่อนเลยครับว่ารถผ่าตัดทำหมันเคลื่อนที่เนี่ยครับถูกสร้างขึ้นมาโดยมีวัตถุประสงค์อะไรครับ
ครับผมรถทางด้านหลังที่เห็นอยู่ตรงนี้นะครับเป็นรถที่อยู่ในโครงการสัตว์ปลอดโรคคนปลอดภัยจากโรคพิษสุนัขบ้าครับ
อ๋อครับ
ซึ่งเป็นโครงการที่อยู่ สืบเนื่องจากพระปณิธานขององค์ประธานราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์นะครับเน้นไปทางด้านสุขภาพหนึ่งเดียวโดยมีจุดประสงค์ก็คือออกบริการทำวัคซีนและทำหมันให้กับสุนัขและแมวจรจัดซึ่งเป็นแนวทางหนึ่งในการลดจำนวนประชากรลงครับ
อืม อันนี้ก็ถือเป็นอีกหนึ่งบริการนะครับซึ่งถือว่าดีมากๆขอกลับมาที่เรื่องของหลักสูตรบ้างดีกว่า
ครับผม
หลักสูตรของที่นี่เนี่ยครับมีความแตกต่างจากที่อื่นยังไงบ้างครับ
ครับผมทางคณะสัตวแพทยศาสตร์และสัตววิทยาประยุกต์ของราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์นะครับจัดตั้งขึ้นเพื่อเสริมทักษะวิชาชีพทางสัตวแพทย์ในด้านที่ขาดแคลนเช่นสัตวแพทย์สัตว์ป่า
ครับ
สัตวแพทย์สัตว์น้ำและก็ทางปศุสัตว์ต่างๆนะครับผม
อืม
โดยเรามุ่งไปที่แก้ปัญหาเพื่อทั้งสุขภาพคนและสุขภาพสัตว์ในประเทศของเราครับผม ทั้งนี้ยังมีงานที่ช่วยเหลือในการต่อยอดงานวิจัยและก็พัฒนาสุขภาพสัตว์เพิ่มเติมอีกด้วยครับ
ครับผมที่ได้ยินมาว่ามันจะมีโครงการหนึ่งที่เปิดโอกาสให้น้องๆมปลายมาเข้าแคมป์เข้าค่ายที่นี่ได้ด้วยเป็นยังไงบ้างครับรายละเอียดหลักสูตรนี้ให้อาจารย์แก้วช่วยตอบหน่อยนะครับ
ค่ะสำหรับโครงการของเรานะคะก็ชื่อว่าโครงการกล้าฝันกล้าเป็นสัตวแพทย์ราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์ค่ะหรือว่าคลาว่า
อืม
Dare to Dream Dare to Be นะคะ
ครับ
ซึ่งก็จะให้น้องๆนะคะระดับมัธยมศึกษาตอนปลายนะคะได้เข้ามานะคะแล้วก็ดูว่าอาชีพสัตวแพทย์นะคะเป็นอย่างไรนะคะแล้วก็ตัวเราเองมีความเหมาะสมหรือไม่นะคะ
อืม ครับ
โดยที่น้องๆนะคะจะยังได้เข้าไปในฝึกงานนะคะที่
อืม
โรงพยาบาลสัตว์และก็สถานพยาบาลสัตว์ที่ได้รับมาตรฐานด้วยค่ะ
โอ้โฮ นี่คือได้ไปเจอของจริงเรียนรู้จากพี่ๆจากคุณหมอจริงๆเลยนะฮะเจอสถานการณ์จริงๆเลย
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ถือว่าเป็นประสบการณ์ที่ดีมากๆสมัครยังไงครับ
ค่ะก็สำหรับเรื่องของการติดตามนะคะน้องๆนะคะสามารถที่จะติดตามได้ทางเพจ Facebook นะคะของคณะสัตวแพทยศาสตร์และสัตววิทยาประยุกต์นะคะได้เลยนะคะสามารถติดตามได้ตามนี้ได้เลยค่ะ
โอเคครับเดี๋ยวเราจะขึ้นรายละเอียดให้ด้านล่างนี้นะครับวันนี้ต้องขอบคุณมากๆเลยนะครับทั้งอาจารย์ทีมและอาจารย์แก้วครับ
ยินดีค่ะ
ครับ วันนี้เนี่ยมีโอกาสได้พูดคุยกับทั้งท่านคณบดีนะครับแล้วก็อาจารย์และคุณหมอหลายท่านเลยนะครับถือว่าข้อมูลอัดแน่นเลยทีเดียวครับและกลับมาพบกันใหม่ในรายการ PCCMS MED Moment วันและเวลาเดียวกันนี้นะครับทางไทยรัฐทีวีช่อง 32 หรือจะรับชมย้อนหลังก็ได้นะครับทาง YouTube CHULABHORNChannel ครับผมแก๊ปธนเวชลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ